ในเล่มของพระครูกัลยานุกูลนะครับวันนี้ก็จะมีบอกนะครับว่า น่าจะมีผงนะครับเนี่ยเห็นเม็ดผงสีเหลืองเม็ดโตหยาบขนาดเท่าหัวไม้ขีดไฟก็มีเล็กละเอียดเท่าปลายเมล็ดงาหักก็มีเราจะเห็นเยอะแล้วนะครับ เม็ดผงสีเหลืองนี้เป็นส่วนผสมมวลสารสำคัญแทรกอยู่ในเนื้อสมเด็จทั้งองค์ แต่ว่าโอเคนี่เป็นเพียงแค่บางเนื้อนะครับ แล้วก็มีผงวิเศษต่างๆนะครับผงเม็ดพระธาตุ ผงบุษราคัมแร่ทรายสีทองและสีต่างๆนะครับ อันนี้เราเจอแล้วเห็นไหมฮะมี แร่ทรายสีทองนะครับ เม็ดแร่หินสีเทาจะพบแทบทุกองค์นอกจากนี้ยังมีวัตถุลายเห็นเป็นจุดเล็กๆสีดำและสีแดงคล้ายเกสรดอกไม้กับผงใบลานเผา บางองค์จะพบดินสีน้ำตาลไหม้ คล้ายกับว่านดอกมะขามแตกของ พระกำแพงทุ่งเศรษฐีนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งส่วนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวลองดู อีกเล่มหนึ่งนะครับที่เป็นเล่มของ ท่านตียมประวายนะครับ นี่นะครับโอเคผมค่อยๆไปนะครับในนี้เนี่ยมีพูดถึงเรื่องว่านเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องทรายเงินทรายทองนะครับคือผงตะไบของแผ่นเงินแผ่นทองซึ่งลงอักขระเลขยันต์และสูตรต่างๆสำหรับการสร้างพระนั้นมักจะลงด้วยยันต์108นะครับนี่ก็เป็นชื่อยันต์ต่างๆนะครับ ไปจนถึง ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการเขียนยันนะครับแล้วเอามาผสมลงในเนื้อพระ จัดว่าเป็น อิทธิวัสดุทำนองเดียวกับผงใบลานเผา อีกทั้งเป็นสิ่งเพิ่มคุณค่าและความซึ้งของเนื้อขึ้นอีกนะครับ แปลว่าทรายเงินทรายทองนะครับในหน้านี้นะครับบอกว่าเป็นผงตะไบ นะครับในคำนี้หมายถึงว่าผงนะครับลองดูต่อนะครับ หน้านี้นะครับจะเป็นหัวข้อ การทดสอบนะครับทรายเงินทรายทองคือผงตะไบจากแผ่นเงินทอง ลงคุณพระมีลักษณะเป็นผงละเอียดมากนี่นะครับลักษณะคือเป็นผงละเอียดมากและเป็นมวลสารที่ปรากฏตัวน้อยที่สุดสังเกตเห็นได้เพียงบางองค์เท่านั้น และสำหรับองค์ที่ปรากฏก็มีเพียงเกล็ด2เกล็ดเท่านั้นผงละเอียดมากเจอน้อยมากนะครับ เพราะอาจจะจมอยู่ในเนื้อส่วนลึกหรือมิฉะนั้นก็เป็นส่วนที่ใช้เจือผสมเนื้อ เพียงเล็กน้อยมาแต่เดิมและเท่าที่ปรากฏมีของวัดระฆังเป็นส่วนมากสำหรับบางขุนพรหมปรากฏน้อยมากนะครับ นะฮะ มูลกรณีทรายเงินทรายทองเป็นอิทธิ วัสดุนะครับซึ่งได้กล่าวกันแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่า จริงๆแล้วไม่ว่าจะเนื้อโลหะอโลหะก็ตามมักจะเจอด้วยธาตุทองคำและเงินบริสุทธิ์เสมอ โดยถือว่าเป็นสินแร่ตระกูลสูงกว่าสามัญโลหะทั่วไปทั้งหลายนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์โดยอิทธิพลธรรมชาติที่เรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นำมารีดเป็นแผ่นแล้วประสิทธิ์ด้วย พระยันต์108 ณประถัง 14 แล้วจึงตะไบออกเป็นเกล็ดผงเจือผสมลงในมวลสารของเนื้อเป็นอิทธิวัตถุวัสดุนะครับ การทดสอบนะครับ บอกว่าการใช้ตาอย่างเดียวเนี่ยดูยากนะครับ กล่าวกันว่าให้ใช้แว่นขยายกำลังและทิศทางการส่องสว่างต้องเอามุมสายตาที่เหมาะสมนะครับหรือขยับเอียงพระทำมุมกับแสงสว่าง บางทีจะปรากฏทรายเงินทรายทอง ทอประกายสะท้อนแสงวาววับ บางองค์จะปรากฏเกล็ดสันฐานเขื่อง ประมาณ1 ใน 4ของหัว เข็มหมุดขนาดย่อม เพราะฉะนั้นนะครับจะมีแค่บางองค์เท่านั้นที่อาจจะใหญ่แค่1 ใน 4ที่เหลือจะเป็นผง นะครับแล้วก็เล็กด้วยนะครับ อย่างนี้ถ้าจะเห็นไหมฮะ อนุภาคชนิดนี้มีเฉพาะเนื้อวัดระฆัง แต่ของมันอาจจะมีบ้างนะครับจำนวนน้อย ผมย่อนะครับดังนั้นอนุภาคพิเศษนี้ จึงอาจจะมีปริมาณน้อยเกินไปต่อการเฉลี่ย ในมวลสารได้ส่วนใหญ่ได้ทั่วถึงนะครับใช้คำว่าเป็นอนุภาคเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราก็ต้องใช้กล้อง พิเศษจริงๆครับถึงจะหาเจอ